แม่สาวอัคคะ
สบายดีพี่น้อง
เรียนเชิญครับ
เราต้องมีเวลาเข้ามา ทางงานศพของ ย่า แม่เข็มทอง พลมาศ เดินกำลังถวายซองอยู่พี่น้อง ตะปนก็หัวตะได้ ถือรับเชิญมา
ครับต่อมาครับแม่กาญจนากองไต
วางซองปัจจัยอยู่บางสกุล
แม่
เอามื้อนี้ขอโทษหลายๆภาพอยากสั่นๆเพราะว่ามีบ่มีอัน
กิตรดาโพดูนะครับแม่กิตรดาโพดู
ไม้เซลฟี่
แม่วิชัยด้วงคำจันทร์
มาถือดูมือเปล่าแล้วสั่นๆจังได๋ดอกพี่น้องขอโทษหลายๆ
แม่นภาลัยอันทศรีแม่ทองอานน้อยมหาชัย คณะญาติ จากบ้านสำโรงนะครับคณะญาติจากบ้านสำโรงทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ วันนี้พอดีญาติพี่น้อง มาเยอะนะครับเพราะว่าเป็นบารมีของคุณยายเข็มทองนะครับบุญบารมีของท่าน ญาติพี่น้องก็เยอะ นะครับ
เดี๋ยวภาพรวมๆพี่น้องเบิ่ง
ครับต่อตอนเลยนะครับพ่อเคนนนทิน พ่ออำคาภาษีราช พ่อสำราญศรีจันทาน พ่อโกศลสิทธิมา พ่อพ่อเลืองสายโยธา พ่อบัวลาอดทน พ่อสมภาร แม่สมภาแม่แม่สุภาพรนะครับขออภัยนะครับแม่สุภาพร ต้นกัญญา แม่วิไลพรบอมโคตร พ่อบุญธรรมวงศามิ่งคุณกล้าหาญวงศามิ่งแม่ลำไยสารส แม่ทองอานแม่ทองสายบัวใหญ่รักษา แม่สมบูรณ์อุปหาสแม่ดาราอึงฉินเรียนเชิญครับ
นี่คือ พี่น้องมันเรา
แม่นิพาพันขาม พ่ออุดรสุโพนาลี แม่บัวเงินอดทน แม่สนองสิงหาบุตร พ่อหนุกรดวงมาลา พ่อ พ่อจอยศรีพาติ่ง พ่อทองดีเหล่ากง พ่อชัยยงสารยศ แม่สมสวยพลมาศ พ่อเตือนคำพะแยแม่อุไรภูชาดา ครับเรียนเชิญนะครับ
โอ้ภาพอยากสั่นแฮงพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
ครับต่อไปคณะลูกหลานนะครับคุณ คุณยุพาวดีสมพินิจคุณธวัชชัยสมพินิจ
บ่ได้เข้ายามาบ่เพราะว่า
คุณสมพงษ์ ดวงมาลา คุณวัชระดวงมาลาคุณ ธีรวิทย์ดวงใหญ่ คุณวาสนาสายแก่มคุณดวงฤทัย วงศามิ่ง คุณสันติ ลาดบุโฮม คุณจิรวัฒน์ อันทศรีจิรวัฒน์อันทศรีนะครับ คุณเทพชัยแม่ลำยวง สุภูตนนท์เรียนเชิญครับ ครับต่อต่อเลยครับแม่ทองปอนต้นกัญญา พ่อสวัสดิ์พลมาศพ่ออรัญแยงคำ พ่อสมบูรณ์ ขวลี แม่บุญเปลื้องบอมโคตร พ่อคำผลสตะ แม่ละมุนอรหันตา แม่รัตดาพรหมเรา พ่อประยง ศรีโสดา พ่อวันนีจันจร พ่อคำพาอุปหาสพ่อชายบอมโคตรพ่อสมจิตอึงฉิมเรียนเชิญครับ พ่อละมุดบอมโคตรพ่อวิไลบอมโคตร พ่อประมวลบอมโคตร พ่อประสงค์ปทุมจันดี พ่อบุญโฮมเหล่ากง พ่อ ประสิทธิ์บัวใหญ่รักษา แม่สุชาดาอึงอึงฉิม พ่อหนูกรดวงมาลา แม่ทองคำน้อยมหาชัย พ่อลังอึงฉิม แม่บุญเศรษวันโคตร แม่คำมุกเศรษวันโคตร
นี่กำลังว่างซ่องปัจจัยบังสุกุลอยู่พี่น้อง
พ่อจุลยุทธเบญมาศแม่ผมบอมโคตร
เป็นพี่น้องชาวบ้านเราใหญ่อยู่
แม่ สมพิษพลมาศ พ่อบุญศรีแสนโคก
แขกทางไกลบ่ทันได้มาเด้พี่น้องบ่ทันได้อ่าน
พ่อ สัญญาอดทนเรียนเชิญครับ พ่อจำปาโพดู พ่อพิกุลแก้วหานินพ่อหนูจันเฉลิมศรี พ่อสมหมายบอมโคตรพ่อบุญมีโสศรีภา แม่ยุพินโพดู พ่อหนาหินวิเศษแม่หงอดทน พ่อไพฑูรย์อัญโพ แม่นิวรณ์พรหมรังสี พ่อ ไพบูลย์ศรีคำม่วง แม่วิเชียรวงศามิ่งพ่อเคนบึงฉิม พ่อ พ่อห้อยหลอดห้อยหลอดนะครับเรียนเชิญครับ บอกไปบอกมา ครับ
ห้อยก็ห้อยแน่อย่าหอยเลย ห้อยหลอดปะนะ พี่น้อง
ครับต่อมานะครับพ่อยมพ่อยศนะครับพ่อยศผามูลแสน นะครับบ้านนนทันนะครับข้าราชการบำนาญ ครับ อาจารย์ปิ่นทองทองวงศานะครับบ้านนนทันนะครับ ครับต่อไปเป็นคณะครูจากโรงเรียนเหล่าใหญ่ประชานุกูลนะครับ ท่านผอ.วิรวรรณคงทรัพย์เจริญ คุณครูชลินทรจันมโฮง คุณครูอรัญญาตูมโฮม คุณครูจิรนันท์อินจันทร์ คุณครูวัชราแยงคำ คุณครูลุงร้อยพรมมา คุณครูสุขสันต์ เนื่องชัยยศ คุณครูละครโควังชัยนะครับข้าราชการบำนาญเรียนเชิญครับ
นี่คือคณะครู ประจำโรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ประชานุกูลครับ
ครับต่อไปนะครับ คุณจิรนุชภาศิราชนะครับผอ.กองคลังอบต.บ้านขาม จ่าสิบเอกสุภวิทย์คงศักดิ์บันเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.บ้านขาม นางสาวจุฑามาศอ้วนเพ็งนักวิชาการนโยบายและแผนอบต.บ้านขาม นาง จันจิลาใยแก้ว นางสาว ภานรัตน์ พลศรีนส ดาวจรัสแสงแสนโสพลนสชนธิดาโสดาดง นายวิทยวัฒน์โยธา นส สุดาทิพย์น้อยนิด สุภชัย เสรีจักรกุล คุณชัยมงคลแสนธรรมพล คุณสุกัญญา
นี่คือ
อันหนองกรุงนะครับเรียนเชิญครับ
คณะ คณะอบต พนักงาน ประจำอบตตำบลบ้านขาม
ครับต่อไปเป็นฝ่ายปกครองนะครับของตำบลบ้านขามนะครับ นายคำมาศใจแก้วนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านขาม
ชุดของฝ่าย
นะครับ
ปกครอง
นายบุญยงอาสนาชัยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง นาย นายสุวิวัฒน์ผาหัวดงนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม นายปัญญาคำพะแยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ นายชัยยุทธดงใหญ่ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า นายอภิชาติพรหมแสงผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่บ้านหัวดงหมู่ที่สิบสี่ ครับต่อมานายสุขสันต์โสหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ นายมีชัยทิพกันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ นาง นางไพจิตร ดวงมาลานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ นางพิสมัยปัญญา พัฒนพงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า นางสาว
อืม
ครับต่อ ต่อไปนาย นาย นายถนอมมาลศรีนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองของไหน ครับต่อมานางมะลิทองถิ่นหนองตูมนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนางนวลในขามธาตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง นางกิตกิษฎีหรือกิษณีจำเปียนะครับกราบเรียนเชิญครับ ครับต่อด้วยนายคำกองหลอดแก้วนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านาย หนูเดือนศรีพุทธานะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านายวีรศักดิ์ วันทีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด นายวีรศักดิ์ทัศนิยมนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้า นายสมพงษ์อดทน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้านาย อดุลทิพกันนะครับแพทย์ประจำตำบลบ้านขาม นาย สุภาพ ดาธรรมนะครับบ้านหัวดงหมู่ที่สิบสี่ นะครับนายสวัสดิ์ศรีพุทธาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบหก นายสรายุทธ ร้อยตำรวจเอกสรายุทธอัศระลังสรรค์นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เอาสำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง
ครับต่อด้วยนาย นายประจวน นายประจวนพลมาศนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด นายบุญ ศรี โสศรีภานะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด นางระพีคณวาปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสาม ครับ ผู้ใหญ่บุญมีพลมาศนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสาม
เอาวิดีโอนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องสบายดี
ครับเรียนเชิญครับ